สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครับพลทหารมะโหนกครับนขกครับ วันนี้มาพบอาจารย์วินัยเหมือนเดิมสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์ไปลุยที่หน้างานมาไปที่ไหนมาบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมเราก็ยังมาช่วยงานที่สตป
ครับผม
สถาบันสมาคมส่งเสริมการตรวจสอบนัดรัฐไปช่วยเขาแจกของนะฮะแล้วก็ วันนี้เราคุยสั้นๆเนี้ยไม่เกิน10 นาที
ถามก่อนว่าวันนี้อาจารย์ได้อะไรจากการออกพื้นที่แล้วก็ไปที่ไหนมาเจออะไรบ้าง
ครั้งที่แล้ว
สั้นๆกระชับกระชับ
ก็เพชรเกษม79ไปกับพี่กรณ์ลำลูกกานะกับทีมงานของสตป เราทำให้เราเห็นธรรมะในชีวิตประจำวันนะธรรมะกับน้ำท่วมวันนี้ขอผู้ญาตพูดธรรมะวันหนึ่งนะ
ครับผม
เราพูดวิชาการครั้งที่แล้วยาวไปหน่อยเอาวันนี้ธรรมะกับน้ำท่วมวันนี้เราได้อะไรนะฮะอันที่หนึ่งที่เห็นชัดคือได้ความสามัคคี
ครับ
ทุกคนเนี่ยเวลาเห็นคนอื่นลำบากแล้วเราใจตรงกันเรามาร่วมมือกันได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะลงแรงบางคนมีแรงบางคนมีรถบางคนมีเงินบางคนมีของแล้วเราก็รับบุญจากชาวบ้านที่เขาบริจาคมาไปช่วยอีกต่อหนึ่งวันนี้ไปช่วยที่ซอยเพชรเกษม 79นะวัดรู้สึกจะจำชื่อวัดไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าเอาเป็นวัดแห่งหนึ่งนะที่เป็นศูนย์พักพิงนะฮะของผู้อพยพ อันนี้เราได้ธรรมะหนึ่งข้อคือเราได้ธรรมะของความสามัคคี
ครับ
แล้วธรรมะอีกข้อหนึ่งเราได้เห็นชัดก็คือว่า คนเราเนี่ยเวลาทุกข์ยากแล้วเนี่ยเราจะได้มีน้ำใจต่อกันคนมีเมตตาต่อกันเยอะ
ครับ
ใครที่ขับรถมาระหว่างทางเนี่ยเห็นผู้โดยสารเนี่ยจอดรับทุกคนแล้วไม่มีการคิดค่าโดยสาร
ครับ
สมัยก่อนถ้าท่านจะขึ้นรถในฤดูกาลทั่วไปเนี่ยในยามปกติเนี่ยท่านขึ้นรถท่านจ่ายเงินนะ
ครับผม
แต่ฤดูนี้เราขึ้นรถทุกคนขึ้นรถไม่ต้องจ่ายตังค์
ฟรี
แล้วคนก็เรียกให้ขึ้นด้วยแล้วคนขึ้นก็กล้าโบกนะโบกมือเรียกรถโดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะต้องมีสตางค์จะขึ้นรถ
ครับ
ซึ่งเราจะได้เห็นน้ำใจคนไทยในวันนี้นะฮะว่านอกจากที่เราจะสามัคคีกันในหมู่คณะช่วยกันแล้วเนี่ย เรายังเห็นน้ำใจของคนข้างทางน้ำใจของรถทุกคันที่วิ่งผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นรถทหารตำรวจรถเจ้าที่หน่วยกู้ภัย
ครับ
รถแม้แต่รถประชาชนรถพ่อค้ารถผู้รับเหมาก่อสร้างรถกระบะทรงสูงรถหกบรรทุก6 ล้อ หรือแม้แต่รถของเราเอง
ครับ
ไปบริจาคของเสร็จเราก็รับผู้โดยสารได้อีกเป็น 10-20 คน
ขนมันเต็มรถเลย
เราจะเห็นว่านอกจากเราได้เห็นความสามัคคีของพวกเราเรายังเห็นน้ำใจและความมีเมตตาของคนไทยด้วยกัน
ครับ
ว่าถึงคราวทุกข์ยากแล้วเนี่ยมันจะมีมุมมองที่ดีผมคิดว่าน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นมิติดีอย่างนะมองแง่บวกนะ
ครับครับ
เราได้เห็นคนไทยสามัคคีกัน ส่วนหนึ่งเขาสามัคคีกันส่วนหนึ่งเขารักกันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แสดงน้ำใจต่อกัน นะฮะนี่คือธรรมะสั้นๆจากน้ำท่วมวันนี้
ครับ
นะครับ
อีกนิดนึงสั้นๆว่าฝากอะไรให้คนไทยเป็นข้อคิดนิดนึงคนไทย
คิดเชิงบวก
ครับ
นะฮะ บางคนอาจจะคิดว่าน้ำท่วมครั้งนี้เราแย่เราทุกข์เราลำบาก คือถึงท่านคิดท่านก็หนีทุกข์ไม่พ้น
ครับผม
ถึงท่านทุกข์ท่านก็หนีน้ำท่วมไม่พ้น
ครับ
ถึงท่านลำบากก็หนีและหนีความลำบากไม่พ้นแต่อย่าลืมว่าเราจะไม่ตายนะ
ครับ ครับ
เราจะมีชีวิตอยู่เราต้องคิดเชิงบวกเชิงบวกที่ได้เห็นว่า ขณะที่เราทุกข์เนี่ยเราได้เห็นน้ำใจของเพื่อนฝูง ได้เห็นน้ำใจของเพื่อนร่วมชาติได้เห็นน้ำใจของเพื่อนทหารตำรวจ
ครับ
นะฮะได้เห็นน้ำใจของนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือประชาชนได้เห็นน้ำใจของพระสงฆ์องค์เจ้าเปิดวัดให้เป็นศูนย์พักพิง
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราได้เห็นน้ำใจมันเราคิดเชิงบวกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เราได้สามัคคี
ครับ
กันแล้วก็ความสามัคคีตรงนี้เนี่ยในกลุ่มย่อยๆในท้องถิ่นเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนแม้แต่ภาคเอกชนเนี่ยมูลนิธิต่างๆทีวีสีต่างๆช่องสื่อมวลชนทุกคนมาร่วมกันหมดเลยมูลนิธิต่างๆมาหมดเลย
ครับ
ไม่มีแบ่งสีแบ่งเหล่าแบ่งสถาบันทุกคนมาช่วยกันตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เป็นนิมิตหมายอันดีที่ว่าทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
ให้น้ำเนี่ยชะล้างสีต่างๆออกไปจากแผ่นดินไทย
ความเลวร้ายทั้งอย่าง
สิ่งต่างๆที่ไม่ดีให้ออกไปให้หมดแล้วก็ให้เหลือแต่ความดีงามคือความสามัคคีและให้น้ำเนี่ยเป็นตัวเชื่อมประสาน
อืม
เราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเชื่อมต่อได้หมด
ครับ
เราจะละลายกาวละลายอะไรก็ต้องให้น้ำมาตัวละลายเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยน่าจะเป็นตัวเชื่อมประสานที่ดีเชื่อมประสานให้คนไทยได้รักกันและสามัคคีกัน
อืมครับ จากเหนียวเหนียวขุ่นขุ่นกลายเป็นใส
นะฮะให้ มาใสแล้วก็ชะล้างของดำให้สุกให้สะอาดชะล้างโคลนตมให้ใสบริสุทธิ์นะฮะให้หมดไปนะฮะแล้วก็รวมทั้งเชื่อมประสานของคนไทยให้รักกัน
อ่า ครับผม
นะฮะสิ่งไม่ดีก็ให้หมดไปนะฮะโคลนที่เคยสาดกันก็ให้หมดด้วยเหลือแต่น้ำใสๆครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์คุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับชัดเจนครับก็คืออยากให้สลายความไม่ดีออกนะครับใช้น้ำนี่ชำระออกทิ้งมันลงทะเลทิ้งไปให้หมดครับผมสวัสดีครับจากนขกครับผม